Hello to all members of your soul mystery of Resident Evil. The Resident Evil Podcast episode 12 of Resident Evil Code Veronica Remake by Fanmade. The Fanmade has appeared art and answer picture in the podcast under the line. Thank you. ครับพบกับผมแมนดักมาเตอร์ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเท็จเปียง วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil เรื่องราวของ Resident Evil Code Veronica Remake ในรูปแบบ Podcast episode ที่ 11 ว่าเรื่องราวใน episode นี้จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับผม Resident Evil Code Veronica นั้นที่ปรากฏออกมานั้น ภาคนี้ได้มีการสร้างในรูปแบบ fan-made จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาชมไปพร้อมกันเลยกับกระผมแมนดักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ก่อนที่จะชมกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดโปรเจกต์ต่อไป และติดตามผลงานอื่นๆกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะเริ่มกันเลย
The American Midwestern town, Raccoon City, has been completely decimated due to the T-virus outbreak that was instigated by the international corporation Umbrella. Claire Redfield, who arrived in Raccoon City to search for her lost brother Chris, and a rookie police officer, Leon S. Kennedy, managed to escape from the city. But their ordeal was only a prelude of things to come. 3 months later.
Your identification number is WKD 4496. Welcome to your new home.
Her name is Claire Redfield. We caught her trespassing in our Paris lab facility 10 days ago. She apparently infiltrated the complex looking for her lost brother, Chris Redfield, one of the surviving members of RPD's famous STARS teams.
Don't move.
จุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil เรื่องราวของ Resident Evil Code Veronica มีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหน เรื่องราวของ Resident Evil Code Veronica นั้นมีจุดเริ่มต้นครั้งแรกในช่วงปีคริสต์ศักราช 2000 ในการ port ลงให้กับเครื่องเกม ซึ่งถูกเรียกกันว่าเครื่องเกม Sega Dreamcast เครื่องเกม Sega Dreamcast เป็นหนึ่งในเครื่องเกมรุ่นแรกๆที่มีการ port ตัว Code Veronica ให้มีการเล่นได้ จากนั้นในปีคริสต์ศักราช 2001 ตัวเกมเองนั้นได้มีการ port ลงให้กับเครื่องเกมที่ถูกเรียกกันว่า PlayStation 2 และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของโปรเจกต์นี้กับ Resident Evil Code Veronica ที่เล่าเรื่องราวในวันที่ 27 ธันวาคม ปีคริสต์ศักราช 1998 และเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นถูกเล่าผ่าน Claire Redfield ที่เดินทางไปยังศูนย์วิจัยปารีสฝรั่งเศส เพื่อตามหา Chris Redfield ที่มาทำภารกิจในการสืบหาต้นตอของอัมเบร่า และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของหายนะ เมื่อเธอเองนั้นถูกจับกุมตัวไปยังเกาะร็อกฟอร์ดไอแลนด์ ได้เผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกเรียกกันว่า การปกครองเกาะโดยผู้ที่เรียกตัวเองกันว่าตระกูลแอดฟอร์ด และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Podcast ในครั้งนี้ ตระกูลแอดฟอร์ดนั้นมีคนที่เป็นผู้นำดั้งเดิมคนแรกนะครับผมเป็นผู้หญิงซึ่งถูกเรียกกันว่าท่านหญิงโวนิก้า ท่านหญิงท่านนี้นะครับผมเป็นจุดกำเนิดให้เกิดเรื่องราวของ Resident Evil Code Veronica ขึ้นมา เพราะไวรัส Code Veronica นั้นเกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งนะครับผมซึ่งได้เป็นคนปกครองเกาะคนปัจจุบัน ก่อนที่เขาเองนั้นจะเสียอำนาจไป เขาก็คืออเล็กซานเดอร์แอดฟอร์ด อเล็กซานเดอร์แอดฟอร์ดนั้นได้มีการสกัดไวรัส progenitor ไวรัสขึ้นมานะครับผมโดยทดสอบการสร้าง T ไวรัสชนิดใหม่ ซึ่ง T ไวรัสชนิดนี้ถูกเรียกกันว่า T Veronica ซึ่งมาจากชื่อท่านหญิงท่านแรก และผลที่ตามมาก็คือเขาสามารถเพาะเลี้ยงเด็กหลอดแก้วขึ้นมา 2 คนในโครงการทดลองนี้ นั่นก็คือตัวของอเล็กเซียแอดฟอร์ดกับ อเล็กซานเดอร์นั้นได้สร้างเด็กอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัลเฟรดแอดฟอร์ดขึ้นมา เมื่อทั้งสองคนได้เติบใหญ่ขึ้น ได้รู้ความจริงกับสิ่งที่พ่อพวกเขาได้ทำจึงจัดการกับพ่อของเขาให้กลายเป็นผีร้ายแห่งตาติก้า ส่วนเด็กสองคนนั้นได้แบ่งการปกครองออกไป อเล็กเซียนั้นได้ตัดสินใจจำศีลตัวเองพร้อมกับค้นหาความลับของ Code Veronica ที่พ่อตัวเองทำไม่สำเร็จจนเจอ ส่วนตัวของอัลเฟรดนั้นได้ตัดสินใจควบคุมเกาะ และเป็นเรื่องราวที่ Claire Redfield จะต้องเผชิญกับการมาช่วยของคริสในตอนท้าย นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Code Veronica ฉบับปีค.ศ. 2000 และในตอนนี้เรื่องราวนี้ได้ถูกต่อยอดในการ Remake ที่มีการเรียกร้องมาอย่างมากมายว่าในปีค.ศ. 2020 นั้นได้มีแฟนเกมกลุ่มหนึ่ง พวกเขาได้มีการออกแบบรูปแบบ Remake ขึ้นมา และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการ Remake เอาละครับ หลังจากที่เรารับทราบเรื่องราวของ Resident Evil Code Veronica ฉบับปี 2000 กันไปแล้ว และเรื่องราวของ Resident Evil Code Veronica ฉบับ Remake มีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหน เรื่องราวของฉบับ Remake นั้นถูกเล่าขานนะครับผมผ่านทางเว็บไซต์ที่ถูกเรียกกันว่า The Gamer The Gamer นั้นได้บอกว่า Did Resident Evil Code Veronica Remake need to happen สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภาค Remake ฉบับแฟนเกมว่ามีจุดเริ่มต้นจากตรงไหน ได้มีผู้ใช้ Reddit รายหนึ่งนะครับผมที่ได้แสดงตัวอย่างนะครับของ Resident Evil Code Veronica ในรูปแบบของภาพนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันช่างความสวยงามมาก และสัญลักษณ์ก็คือเป็นแมงปอนะครับผมตรงกระจก และก็สัญลักษณ์ของ Let Me Light นะครับผมที่อยู่หลังของแคลร์ลักษณะของโต๊ะทำงานนะครับผมบันไดห้องโถงทำได้สวยงามนะครับ Fan-made ตรงนี้นะครับผมได้เป็นการสร้างคอนเซปต์รูปภาพนะครับที่แสดงให้เห็นถึง Resident Evil Code Veronica และในวันนี้นะครับผมผู้ใช้ Reddit เนี่ยที่ชื่อว่าโค้ด UMB 87 นะครับเขาได้แสดงให้เห็นนะครับผมถึงตัวอย่างการ Remake ที่เกิดขึ้นในรายละเอียดของแคลร์และ Chris Redfield อัลเบิร์ตเวสเกอร์รวมถึงตัวละครซึ่งเป็นไอคอนหลักๆ BOW นะครับผมในสถานที่ที่มาจาก Original Game นะครับหรือตัวดั้งเดิม จากนั้นนะครับผมเขาบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นนั้นมันดูยอดเยี่ยมนะครับผมถ้า Capcom แล้วจะ Remake ขึ้นมาเนี่ยเราแสดงให้เห็นเลยว่ามันต้องมีความเจ๋งมากๆแน่ๆ เหมือนกับที่พวกเขานั้นมีความคิดที่จะ Remake ภาค 4 ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นการเซอร์ไพรส์กับประวัติศาสตร์ที่เราจะให้ชมนะครับผมในรูปแบบของแฟรนไชส์ที่เกิดขึ้น เราจะไปชมกันพร้อมกันครับตรงนี้ ก็คือตรงนี้นะครับผม start now มาดูพร้อมกัน นี่นะครับผมก็คือสิ่งที่อยู่ในรูปแบบของการที่เขาให้เราชมนะครับ ก็คือณจุดนี้ครับมันจะมีเห็นไหมครับ Resident Evil Code Veronica นะครับผมฉบับ fan-made เนี่ย เป็น Claire มาจาก2 Remake นะครับคริส อัลเบิร์ตเวสเกอร์นะครับผมภาพต่อมานะครับเป็นนี่นะครับผมเป็นภาพของอัลเบิร์ตเวสเกอร์นะครับที่ไม่สวมแว่น Claire ที่เจอเข้ากับไทแรนต์นะครับผมที่เข้าเล่นงานนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เป็นอัลเบิร์ตเวสเกอร์นะครับผมแล้วก็ตัวของอเล็กเซียกับอัลเฟรดแอดฟอร์ดนะครับผม2คนตรงนี้ นี่ครับก็จะเป็นภาพของ Claire นะครับผมใช้ตัวรูปแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีด้านหลังเนี่ยเป็นดวงตานะครับผม ของอสุรกายนะครับตรงนี้ นี่ครับ Chris Redfield มาแบบดั้งเดิมนี่คือสิ่งที่เขาให้เราเห็นนะครับผมทั้งหมดนะตอนนี้เป็นการออกแบบนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างยังไงนะครับผม ถือว่าออกมาได้ดีนะครับมีใส่แว่นด้วย แล้วก็มาตรงนี้นะครับเขาบอกว่า จุดที่2นะครับที่มีความสำคัญมากๆก็คือนอกจาก Resident Evil 4เนี่ยที่จะมีการ remaster อะไรแล้วเนี่ยดังนั้นเราจึงกลุ่มของเราเนี่ยจึงมีการใช้รูปแบบการสร้างกราฟิกให้ใกล้เคียงกับภาค2 Remake ครับนี่ครับผมนี่อย่างนี้ก็คือบ้านตุ๊กตานะครับที่อยู่ในเนื้อเรื่องตอนท้าย Steve Burnside นะครับ0267 รหัสของเขา แล้วก็ต่อมานะครับผมเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยการที่ว่าไม่ว่าจะ Remake Resident Evil 4 หรือการจะทำเกมอื่นๆเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมยอดขายที่เกิดขึ้นกับภาค 3 เนี่ยในช่วง 3 เดือนมานี้มันแสดงให้เห็นว่ามันยอดขายต่ำกว่าเกมอื่นในซีรีส์ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีการพัฒนาปรับปรุงเพิ่มนะครับผมเพื่อพัฒนาลง New Console ใหม่ๆและหาหนทางต่อไปและนี่ก็คืออัปเดตข่าวคราวทั้งหมดนะครับผมของ Resident Evil Code Veronica ฉบับ Remake นั่นเองนะครับผมกับกระผมเป็นดักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ